ถ้าคุณอยากให้ใครบางคนรู้สึกประทับใจในตัวคุณเมื่อเจอกันครั้งแรก จำกฎสี่ข้อนี้ไว้ นั่นก็คือ ถาม ชม ถ่อมตัว และตั้งใจฟัง มันคือเคล็ดลับในการสร้างความประทับใจ ในการทำความรู้จักกันครั้งแรก ที่ได้ผลที่น่าประทับใจที่สุดครับ แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนก็ใช้เคล็ดลับนี้ และทุกคนเนี่ยก็ชอบพวกเขา อย่าลืมว่าในการติดต่อทางธุรกิจเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณ คุณต้องพบเจอผู้คนมากมาย ถ้าคุณทำให้ผู้คนเนี่ยชอบคุณได้ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เชื่อไหมครับว่าสี่ข้อนี้ทำง่ายมากๆ แต่คนส่วนใหญ่กลับทำได้ยากที่สุดเพราะว่าพวกเขาไม่เข้าใจว่าการทำให้คนอื่นประทับใจในตัวเรา มันไม่ใช่แค่การทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีกับตัวเรา แต่คือการทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเขาด้วย คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด คิดว่าการคุยโม้โอ้อวดเรื่องตัวเองจะทำให้ทุกคนเนี่ยชอบเรา แต่ความจริงแล้วมันตรงกันข้าม นั่นคือสิ่งที่ทำให้คนอื่นเขาไม่ชอบเราต่างหาก ถ้างั้นคุณจะต้องทำอย่างไร ง่ายมากๆครับ ทุกครั้งที่คุณคุยกับคนที่เพิ่งเจอ หรือว่าเพิ่งรู้จักกัน หรืออาจจะรู้จักกันมาระดับหนึ่งแล้วก็ได้นะครับ และเขาคือคนสำคัญ คนพิเศษ หรือคุณคาดหวังอะไรจากพวกเขา จำกฎสี่ข้อนี้ไว้ครับ ข้อที่หนึ่ง รู้จักตั้งคำถามที่ดี คุณเคยสังเกตไหมครับว่า คนส่วนใหญ่ที่เจอคุณ หรือว่าได้พบเจอรู้จักคุณครั้งแรก เขาทำยังไง ส่วนใหญ่พวกเขาจะชอบพูดเรื่องของตัวเองใช่ไหมครับ และถ้าเขาเป็นคนที่คุณไม่สนใจแล้วหรอก็ คุณจะเบื่อมากๆจริงไหมครับ แทบจะอยากเดินหนีก็เป็นไปได้ หรือแม้เขาเนี่ยจะเป็นคนที่คุณสนใจ คุณก็ไม่ค่อยจะสบอารมณ์ที่เขาเนี่ยเอาแต่พูดเรื่องของตัวเอง และไม่ถามเรื่องของคุณเลย ดังนั้นอย่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรู้สึกอย่างนั้นครับ อย่าทำให้เขาเบื่อหรือว่าไม่สบอารมณ์ เพราะนั่นคือการสร้างความประทับใจครั้งแรกที่แย่มาก ถ้าคุณอยากให้เขารู้สึกดี คุณจะต้องถามเรื่องของเขามากกว่าพูดเรื่องของตัวเอง การถามคือการแสดงความสนใจ มันทำให้เขารู้สึกดี รู้สึกสำคัญ และรู้สึกชอบคุณอย่างไม่มีเหตุผล แน่นอน คุณไม่ได้อยากรู้เรื่องของคนอื่นสักเท่าไหร่หรอก แต่ฝ่ายตรงข้ามไม่ควรรู้ว่าคุณไม่สนใจในตัวเขา คุณควรคิดตรงกันข้ามว่าคุณสนใจในตัวพวกเขามากๆ ดังนั้นจงตั้งคำถามเรื่องของพวกเขาด้วยท่าทีสนอกสนใจ ถามเรื่องทั่วไปก่อน ไม่ต้องถึงกับละลาบละล้วงถึงเรื่องส่วนตัวของเขาจนอึดอัดเกินไปนะครับ ยิ่งถ้าเขาเป็นคนที่คุณสนใจ อย่างเช่น เพศตรงกันข้าม ไม่ว่าคุณจะมีดีแค่ไหนก็ตาม การคุยเรื่องของตัวเองก็ไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยชอบคุณ เท่ากับว่าคุณให้ความสนใจในตัวเขาด้วยการตั้งคำถาม และข้อที่สองครับ ชื่นชมพวกเขาด้วยความจริงใจ คำชื่นชมเนี่ยคืออาวุธที่สำคัญและดีที่สุดครับ ในการสร้างความประทับใจ ใครๆเนี่ยก็อยากให้คนอื่นชื่นชมแม้แต่ตัวเราจริงไหมครับ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีกับตัวเอง ดังนั้นอย่าพลาดที่จะใช้อาวุธนี้นะครับ การชื่นชม ไม่ว่าคุณจะคุยกับใคร เรื่องอะไร ให้พูดในแง่ดีที่เกี่ยวกับตัวเขา ชมเขา ยกย่องเขา ปกติแล้วเนี่ยเวลาคนเราที่เพิ่งเจอ หรือว่ารู้จักกันจะคุยเรื่องอะไรกันครับ เช่น เรื่องงาน อาชีพ งานอดิเรก ความชอบ ความสนใจ หรืออาจจะเป็นการใช้ชีวิตนะครับ คุณก็แค่ต้องหาข้อดีของทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเขาให้เจอ เช่น ถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นหมอ คุณก็ชมเขาว่า โอ้โห คุณเก่งมากๆเลย หรือว่าถ้าเขาบอกว่าเขาชอบวาดภาพ คุณก็ชมเขาว่า ว้าว เยี่ยมไปเลย ฉันก็ชอบงานศิลปะเหมือนกับคุณเลย หรือถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นนักเดินทาง ชอบท่องเที่ยว คุณก็ชมเขาว่า สุดยอดเลย การใช้ชีวิตของคุณเนี่ยคงจะสนุกมากๆ การชื่นชมเนี่ยทำได้ไม่ยากครับ แต่ชมอย่างจริงใจเนี่ยนี่สิยาก ดังนั้นถ้าคุณจะชื่นชมคนอื่น ต้องชมอย่างจริงใจนะครับ เพราะบางคนเนี่ยที่เขาคุยกับคุณ เขาก็จับสัญญาณได้ครับว่าคุณเนี่ยหลอกลวงในการชื่นชมครับ เพราะฉะนั้นให้มองหาข้อดีเกี่ยวกับตัวเขาก่อนให้เจอ อย่าชมไปเรื่อยเปื่อยจนดูเหมือนกับว่าไม่จริงใจ เพราะว่าถ้าเขารู้สึกได้ มันจะกลายเป็นความไม่ประทับใจซะมากกว่า แถมยังเสียความรู้สึก และถ้าจะชมก็ไม่ใช่ชมแค่ครั้งแรกที่รู้จักกัน ทุกครั้งที่คุณเจอใครก็ตาม ก็สามารถชมได้อีกนะครับ ชมเรื่องที่เล็กๆน้อยๆก็ได้ครับ อย่างเช่น การแต่งตัว แนวความคิด วิสัยทัศน์ ถ้าคุณชมและเขายิ้มได้ คุณก็ได้คะแนนจากพวกเขาเพิ่มแล้วครับ และข้อที่สาม อ่อนน้อมถ่อมตัวครับ อย่าลืมว่าทุกคนต้องการให้คุณถ่อมตัว ไม่ว่าจะเป็นคนที่เหนือกว่าคุณ หรือว่าด้อยกว่าคุณก็ตาม ไม่มีใครชอบให้คุณคุยโม้โอ้อวด เพราะว่าฟังแล้วมันรู้สึกหมั่นไส้ ดังนั้นถ้าคุณเพิ่งรู้จักกับใครก็ตาม ให้ถ่อมตัวเอาไว้ก่อนครับ ถ่อมตัวไม่ได้หมายถึงว่าทำตัวต่ำหรือว่าด้อยกว่าคนอื่นนะครับ แค่ไม่ทำตัวเหนือกว่าคนอื่น ไม่ว่าคุณจะคุยกับใคร และโอกาสใดก็ตาม แค่อย่าแสดงออกเหมือนกับคุณคิดว่าคุณเหนือกว่าเขาตลอดเวลา กับคนที่เหนือกว่าคุณ เขาอาจจะชมคุณ เพราะว่าคนระดับนี้บางคนเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว พวกเขาชาญฉลาดในการเข้าหาคน ดังนั้นคุณจะต้องฉลาดกว่าพวกเขา ถ้าเขาชมคุณมากมาย หรือเป็นฝ่ายพูดเองว่าคุณดีกว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ ให้ถ่อมตัวเข้าไว้ ถ้าคุณโอ้อวดตัวเอง หรือทำให้เขารู้สึกว่าพวกคุณเนี่ยเป็นพวกหลงตัวเอง เขาก็จะไม่ชอบคุณครับ ส่วนกับคนที่ด้อยกว่าคุณเนี่ย สิ่งที่อย่าไปแตะต้องก็คือ เรื่องที่เขาเนี่ยด้อยกว่าคุณ หรือมีปัญหานะครับ อย่าพูดเรื่องที่คุณดีกว่า เหนือกว่าเขา ให้เน้นพูดเรื่องที่เขาดีกว่าคุณ เหนือกว่าคุณ อะไรก็ได้ครับ หาให้เจอ เพราะคนพวกนี้มีปมด้อย เขาอาจจะเคยโดนดูถูกมา หน้าที่ของคุณในการทำให้เขาประทับใจก็คือ คุณจะต้องทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีขึ้น จำไว้ว่ากลยุทธ์ก็คือ พูดเพื่อเอาใจเขา ไม่ใช่พูดเพื่อเอาดีใส่ตัวเอง เพราะไม่มีใครหรอกครับที่ชอบให้คนอื่นเนี่ยมาเหนือกว่าตัวเอง เพราะฉะนั้นถ่อมตัวเพื่อจะสร้างความประทับใจในการพูดคุยนะครับ และนี่ก็คือสุดยอดเคล็ดลับที่ทำให้คนอื่นเขาชอบคุณ และเดี๋ยวมาฟังต่อกันข้อสี่นะครับ ข้อที่สี่ในการที่จะทำให้ใครสักคนเนี่ยประทับใจในตัวคุณ คุณจะต้องฟังมากกว่าพูดครับ เคยสังเกตไหมว่าพวกไอดอลเนี่ยจะฟังมากกว่าพูด อธิบายก่อนครับว่าไอดอลคืออะไร พวกเขาก็คือคนที่เขาประสบความสำเร็จ และคนรวยที่ทุกคนชอบนั่นเอง คุณเคยเห็นคนพวกนี้พูดมากจนไม่มีใครอยากจะฟังไหม น้อยมากครับที่จะเห็น และคุณเคยเห็นคนพวกนี้ทนฟังคนอื่นไม่ได้ แล้วเถียงฉอดๆไหมครับ ก็น้อยมากใช่ไหมครับที่จะเห็น เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะคนพวกนี้ฉลาดกว่าไงครับ เขารู้ว่าอะไรที่ทำแล้วคนจะชอบและไม่ชอบ พูดมากคนจะไม่ชอบ ฟังมากคนจะชอบ เขาก็เลยฟังมากกว่าพูด แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีสิทธิ์ออกความคิดเห็นนะครับ ก็คือดูจังหวะในการพูดนะครับ ฟังให้มากกว่า ถ้ามีจังหวะที่สงสัยหรือว่าอยากจะถามคำถาม ก็ขออนุญาตในการถามคำถามได้นะครับ ไม่ใช่ว่าฟังอย่างเดียว โดยที่ไม่พูดเลยนะครับ เขาเรียกว่าฟังแล้วก็พูดเป็นจังหวะจะดีกว่านะครับ เรื่องแบบนี้จะต้องใช้ความอดทนมากๆ เพราะว่าปกติคนเราเนี่ยจะชอบพูดมากกว่าฟังอยู่แล้ว เราอยากจะพูดในสิ่งที่เราคิด ไม่ได้อยากจะฟังในสิ่งที่คนอื่นคิด และยิ่งคนที่คิดไปคนละเรื่องกับเรา ไม่เห็นด้วยกับเรา หรือว่าขัดแย้งกับเรา เรายิ่งไม่อยากจะฟังครับ แต่ถ้าเราเนี่ยฝึกตรงนี้ได้ ก็คือการฝึกความอดทน บางครั้งเราจะต้องอดทนที่จะกลั้นสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะพูดมากๆ และฟังสิ่งที่ไม่เข้าหูได้ เราจะดูเป็นผู้นำ น่ายกย่อง และมีคนชอบมากกว่าไม่ชอบ ดังนั้นฝึกทำตัวอย่างคนสำเร็จ ฝึกที่จะฟังมากกว่าพูดนะครับ อย่างแรก ไม่ว่าเราเนี่ยจะสนทนากับใครก็ตาม ให้เขาเป็นฝ่ายพูดก่อน ถ้าคุณสงสัยสิ่งไหนก็ขออนุญาตถามคำถามกับพวกเขาได้สั้นๆ และฟัง ปล่อยให้ใครบางคนเนี่ยพูดให้เยอะที่สุดครับ เราเนี่ยจะเป็นฝ่ายพูดทีหลัง นี่ถือเป็นการให้เกียรติคู่สนทนา ก็คือให้เขาเป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนาก่อน จะหัวข้ออะไรก็ตามที่เขาเนี่ยสนใจ อยากจะคุย นอกจากเขาจะเงียบจนไม่มีเรื่องจะพูดคุยกัน คุณค่อยเป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนาก็ได้ครับ การให้อีกฝ่ายเป็นฝ่ายเริ่มบทสนทนามันจะดีมากๆ เพราะคุณจะรู้ว่าเขาอยากจะคุยเรื่องอะไร สนใจเรื่องอะไร ไม่ใช่ว่าไปคุยในเรื่องที่เขาไม่สนใจ ต่อให้คุยยาวๆ ถ้าเขาไม่สนใจก็คือไม่สนใจครับ อีกอย่างยังทำให้เขาเนี่ยเบื่อ แล้วก็บางทีเนี่ยคุณก็อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ เพราะอีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้แสดงออก เขาก็มีมารยาทเป็นต้น ดังนั้นคุณรอให้เขาเริ่มเองก่อน แล้วคุยหัวข้อนั้นไปกับเขา คุยอย่างสนอกสนใจ แล้วมันจะกลายเป็นบทสนทนาที่สนุกได้ นอกจากนั้นคุณจะต้องฝึกความอดทนในการฟัง ไม่ว่าเขาหรือคุณจะเป็นฝ่ายเริ่มประเด็นขึ้นมาก็ตาม เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องพูดตอบโต้ อาจจะยืดยาวหรือว่าไม่ยอมหยุด คุณก็แค่ตั้งใจฟังเขาพูดให้จบ ฟังด้วยความอดทน นิ่ง และใจเย็น แม้ว่าคุณอาจจะชอบหรือไม่ชอบสิ่งที่เขาพูดก็ตาม อย่าไปขัดจังหวะ ถึงคุณจะรู้สึกไม่เห็นด้วยยังไงก็ตาม เพราะนั่นก็คือมารยาทของคู่สนทนาที่ดีจริงไหมครับ ต้องฟังเขาพูดให้จบ บางคนเนี่ยชอบขัดจังหวะ เพราะคิดว่าอีกฝ่ายจะพูดไม่ยอมหยุด หรือว่ายังไงก็พูดไม่จบ แต่คุณเคยลองอดทนฟังอีกฝ่ายพูดจนจบดูบ้างหรือยังครับ เพราะคนปกติคงไม่สามารถพูดอยู่คนเดียวได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง เขาจะต้องรู้สึกตัวว่าคุณเนี่ยกำลังอดทนฟังเขาอยู่ และจะต้องมีจุดจุดหนึ่งจังหวะหนึ่งที่เขาคิดว่าเขาเนี่ยได้พูดเพียงพอแล้ว ต้องให้คุณพูดซะบ้าง ทีคุณซะบ้าง และเขาจะต้องเป็นฝ่ายรับฟังคุณซะบ้างตามมารยาทในการสนทนานะครับ ถ้าคุณเริ่มพูดในจังหวะนี้ทุกอย่างจะเกื้อกูลและก็ดีมากๆสำหรับคุณ เพราะถือว่าคุณได้ให้เกียรติในการรับฟังเขาแล้ว เมื่อคุณฟังเขาแล้ว เขาก็ต้องให้เกียรติฟังคุณบ้าง มันยากที่เขาจะขัดจังหวะคุณหลังจากคุณพูดได้เพียงสองสามคำ เพราะว่าคุณไม่ได้ขัดจังหวะเขาตอนที่เขาพูด แต่ถ้าคุณและเขาขัดจังหวะกันไปกันมา การสนทนาจะเป็นการสนทนาที่แย่มากๆครับ สุดท้ายจะกลายเป็นคู่สนทนาที่ไม่ชอบขี้หน้ากันเป็นไปได้ อีกอย่างที่สำคัญก็คือ แค่คุณฝึกความอดทนที่จะรับฟังอย่างเดียวยังไม่พอครับ การเป็นคู่สนทนาที่ดี คุณจะต้องรู้จักตั้งคำถาม ตอบโต้บ้าง ทั้งภาษากาย สายตา หรือว่าการพูดคุย ก็ขออนุญาตก่อนที่จะถามคำถามขึ้นมานะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงการขัดจังหวะ คุณแค่ขออนุญาต แค่ขอตอบโต้เวลาที่ฟัง พูดบ้างสักคำสองคำ หรือว่าพูดตอบโต้บ้างสัก สองถึงสาม ประโยค เพื่อแสดงว่าคุณกำลังสนใจฟังเขาพูดอยู่ หรือว่าคุณกำลังเก็ต หรือว่าเข้าใจในสิ่งที่พวกเขากำลังพูดนะครับ สิ่งที่ต้องพยายามหลีกเลี่ยงก็คือการตอบโต้ในเชิงที่ไม่เห็นด้วย เพราะมันก็คือการขัดจังหวะนั่นแหละ ดังนั้นการฝึกตอบโต้ในเชิงรับฟัง เช่น พูดคำว่า ครับ ค่ะ ใช่ ถูก หรือแค่พยักหน้าเพื่อแสดงการรับรู้ รับฟัง หรือเข้าใจก็ได้ รวมไปถึงสายตาของคุณด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าหูฟังแต่ว่าตามองไปทางอื่น ในส่วนที่คุณเนี่ยไม่เห็นด้วย คุณค่อยไปแสดงความคิดเห็นของคุณทีหลังก็ได้ ในช่วงท้ายที่เขาพูดจบก็ได้ ในจังหวะที่คุณเนี่ยเป็นฝ่ายพูดบ้าง นี่คือนิสัยของคู่สนทนาที่ดีครับ มันจะทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกดีเมื่อสนทนากับคุณ และคุยกันได้อย่างราบรื่นในเรื่องที่เห็นพ้องต้องกัน คุณว่าดีไหมครับที่สุดท้ายเนี่ยเรากับใครอีกคนเนี่ยจะหาจุดลงเอยกันได้ ไม่ว่าเรื่องนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม นั่นเรียกว่าจิตวิทยาที่ทำให้ทุกคนที่เขาเจอคุณ สนทนากับคุณ ประทับใจคุณมากๆครับ และนี่ก็คือกฎสี่ข้อที่ทำให้ทุกคนเนี่ยประทับใจในการเจอคุณ
ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย โอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า สาม ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการ โค้ชนักธุรกิจออนไลน์ และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า สิบสี่ ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า สาม ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน เอ็น แอล พี และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับ ตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง สี่สิบ ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยซากิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จ ทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ